CLEAN น้ำยาทำความสะอาดหน้าจอโทรศัพท์แท็บเล็ตคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ไอทีต่างๆ ที่สะอาดสะดวกปลอดภัย พร้อมจำหน่ายแล้วใน catch5 Shop สวัสดีครับกลับมาพบกับ catch5 กับรายการ catch5 IT มาพบกับผมก๊อฟ catch5 ที่จะมาแนะนำเทคนิคได้ที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้นสะดวกมากขึ้นครับ วันนี้เป็นหนึ่งเทคนิคกับการใช้งาน iPhone และ iPad ครับกับวิธีการปรับลดขนาดไฟล์รูปภาพบน iPhone และ iPad ได้ง่ายครับสำหรับคนที่ต้องการปรับลดขนาดไฟล์รูปภาพนะครับเมื่อเราถ่ายรูปออกมาแล้วนะครับปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าไฟล์รูปมีขนาดใหญ่ใช่ไหมครับแต่ต้องการส่งให้คนอื่นนะครับต้องการลดขนาดมันทำให้ส่งง่ายขึ้นประหยัดเรื่องของอินเทอร์เน็ต bandwidth ใช่ไหมครับแล้วก็ความรวดเร็วในการส่งนะครับเราสามารถปรับได้ง่ายครับซึ่งขั้นตอนนี้ทำยังไงเดี๋ยวเราไปชมกัน แต่ก่อนจะไปชมครับฝากกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจแล้วด้วยเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการปรับลดขนาดไฟล์รูปภาพบน iPhone และ iPad กันครับเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคนะครับวิธีการลดขนาดไฟล์รูปภาพบน iPhone และ iPad ได้ง่ายครับซึ่งพี่ก๊อฟจะใช้ผ่านตัวแอปตัวนี้ครับชื่อว่า Resize Image Compress Photo ครับ Resize Image Compress Photo พี่ก๊อฟทิ้ง Link ไว้ด้านล่างนะกดเข้ามาก็จะเจอในตรงนี้นะต้องบอกว่าตัวเนี้ยนะครับก็ต้องบอกว่าแอปในตัวของการเขาเรียกว่าปรับขนาดรูปภาพเนี่ยมีเยอะมากแต่แอปตัวนี้พี่ก๊อฟแนะนำเลยว่ามันใช้งานง่ายนะครับและนี่เห็นไหม5ดาวเลยก็คือมีคนใช้แล้วก็ให้ 5 ดาวเลยนะต้องบอกว่าก็ให้ทำการติดตั้งให้เรียบร้อยครับต้องบอกว่าแอปตัวนี้นะครับสามารถเขาเรียกว่าปรับขนาดรูปพร้อมกันเนี่ยไม่เกิน 20 รูป และใช้งานได้ฟรีนะกดเข้าไปครับติดตั้งเสร็จก็กดเปิดครับ ใช้งานง่ายครับซึ่งต้องบอกว่าสามารถนะครับก็คือเปิดไปดูในส่วนของตัวแกลเลอรี่นะครับข้างล่างเห็นไหมเปิดไปดูแกลเลอรี่ก็คือเปิดไปที่แอปรูปภาพก็ได้ หรือจะเปิดไปที่ไฟล์ก็ได้ครับเปิดไปที่ไฟล์ก็คือเราจะสามารถสร้างไฟล์โฟลเดอร์ไว้ก็ไปเปิดที่ไฟล์ก็ได้นะครับง่ายๆแบบนี้เลยนะครับเริ่มต้นก็คือแตะไปที่ของพี่ก๊อฟจากแอปแกลเลอรี่นะแอปแกลเลอรี่คือแอปรูปภาพนะครับก็เปิดไปที่แอปแกลเลอรี่นะครับแตะลงไปปุ๊บนะครับ จากนั้นก็จะเห็นรูปทั้งหมดนะครับถ้าเราสังเกตดีๆนะครับในแต่รูปนะครับก็จะบอกถึงขนาดในเรื่องของตัวนามสกุลของรูปภาพด้วยว่าอย่างรูปแรกก็คือเป็น PNG นะครับขนาด 2.5 เมกเห็นไหมนะครับแล้วก็รูปต่อมาก็คือเป็น PNG เหมือนกันนะครับขนาด 2.8 เมกนะครับเห็นไหมนี่นะครับ แล้วก็รูปต่างๆนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นรูปแรกแล้วกันแตะเข้าไป ถ้าต้องการแตะนะครับกดแตะรูปแรกนะครับถ้าเกิดเอามากกว่านั้นก็คือแตะไปเลยสองสามรูปนี่นะครับแล้วเลือกแล้ว3รูปนะครับแล้วกดด้านล่างครับเลือกไฟล์ครับเลือกไฟล์เห็นไหมด้านล่างนะครับเลือกไฟล์ปุ๊บกดเลยครับ ข้อดีของแอปตัวนี้เป็นภาษาไทยแล้วใช้งานง่ายมากเลยใช้งานง่ายมากนะครับเพราะว่า1ข้างบนเนี่ยเลือกที่คุณภาพก่อนว่าต้องการคุณภาพแบบไหนนะครับแล้วเรามาดูรายละเอียดด้านล่างครับเนี่ยนะครับที่มีในส่วนของ ผลลัพธ์ขนาด มิติเห็นไหมนะครับก็คือก่อนนะครับก่อนก็คืออย่างสมมติว่าภาพนี้ครับก่อนนะครับก็คือ 2.5 เมกนะครับถ้าจะเป็นระบบแบบสูงนะครับก็จะเป็น 2.4 ลดไปได้แค่ 0.1 เมกเห็นไหมนะครับอันนี้ก็คือขนาดรูปภาพเนี่ยยังเป็นขนาดเท่าเดิมอยู่นะครับถ้าเลือกปานกลางล่ะแตะด้านบนครับเลือกปานกลางก็จะลดเหลือ 1.8 เห็นไหมถ้าต่ำล่ะ นะครับเหลือแค่ 1.3 เห็นไหมนะครับแล้วเราก็กดเลือกได้เลยสมมติว่ากดเลือกบีบทั้ง3ไฟล์เหมือนกันไหม เนี่ยนะฮะบีบทั้งเหมือนกันหมดไหม เราสามารถเลือกได้นะครับ หรือถ้าเราบอกเฮ้ยคุณภาพปานกลางแล้วกันอย่างเหมือนเดิมแต่ขนาดเนี่ยขนาดรูปภาพปรับลงมาดูปานกลางสิเห็นไหมมันก็จะเปลี่ยนขนาดรูปภาพเห็นไหมครับจะเปลี่ยนขนาดรูปภาพจากเดิมเมื่อกี้ความละเอียดมิติก็คือ 1536 คูณ 1024 เห็นไหมก็จะเหลือ 768 คูณ 512 เห็นไหม ขนาดก็คือ 1.2 เมกเห็นไหมครับอันนี้สามารถเลือกได้นะครับสมมติพี่ก๊อฟต้องการเลือกแล้วกดเลือกบีบอัดไฟล์นะครับปุ๊บ นะครับก็ทำการบีบอัดเสร็จเรียบร้อยและกดเสร็จสิ้น เมื่อเสร็จแล้วนะครับก็จะกลับมาหน้าหลักของแอปตัวนี้นะครับคราวนี้เราไปดูรูปภาพซิกดไปที่รูปภาพก่อนนะครับนี่ฮะรูปภาพที่เราแปลง3รูปนะครับที่เมื่อกี้เราเลือกไว้นะครับคราวนี้เราไปแตะดูที่รูปรูปนี้แล้วกันนะครับ ตรงนี้เราก็เลื่อนลงมาดูข้อมูลนะครับนี่นะฮะเห็นไหมครับก็จะปรับขนาดลดมาเหลือ512คูณ512นะครับขนาดไฟล์อยู่ที่ 0.3 เมกเองเห็นไหมนี่คือการปรับขนาดนะครับจากไฟล์ต้นฉบับเท่าไหร่ไปดูสินี่นะครับเลื่อนลงไป ไฟล์ต้นฉบับก็คือ 1024คูณ1024 2.5 เมกเห็นไหมนี่นะฮะ นี่ก็คือการเขาเรียกลดขนาดไฟล์รูปภาพได้ง่ายนะครับสำหรับคนที่ต้องการสมมุติว่าเวลาเราถ่ายรูปมาเนี่ยแน่นอนรูปมีขนาดใหญ่แล้วต้องการลดขนาดรูปภาพนะครับเพื่อจะส่งให้คนอื่นนะครับทำให้ประหยัดในเรื่องของแบนด์วิดท์อินเทอร์เน็ตนะครับเรื่องระยะเวลานะครับและบางทีเนี่ยถ้าเราไปส่งเป็นเมลให้คนอื่นนะครับถ้าเกิดรูปภาพขนาดใหญ่นะครับก็จะทำให้ไม่สามารถส่งได้นะครับเราก็ใช้แอปตัวนี้ในการช่วยในการปรับนะครับและนี่ก็คือการลดขนาดไฟล์รูปภาพได้ง่ายบน iPhone และ iPad ครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ แต่ก่อนจะจากกันไปครับพี่ก๊อฟมีผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับที่พี่ก๊อฟใช้เองและอยากแนะนำบอกต่อนะครับก็คือ CLEAN น้ำยาทำความสะอาดหน้าจอโทรศัพท์แท็บเล็ตคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ไอทีต่างๆนะครับที่ทั้งสะอาดสะดวกปลอดภัยนะครับซึ่งต้องบอกว่าโทรศัพท์หรือสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยครับเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคชั้นดีนะครับเพราะว่าเวลาเราไปไหนเนี่ยเราจะพกไปเหมือนเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกายครับเข้าห้องน้ำยังพกไปเลยนะครับมีผลงานวิจัยออกมาแล้วนะครับว่าตัวสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยสกปรกมากกว่าโถส้วมถึง 10 เท่านะครับเราจึงจะต้องมีหาน้ำยาทำความสะอาดที่ทำความสะอาดฆ่าเชื้ออย่างชั้นดีนะครับปลอดภัยด้วยนะครับอันนี้ก็คือ CLEAN ตอบโจทย์เลยเพราะนอกจากทำความสะอาดแล้วยังสามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียและเชื้อราได้นะครับทำให้ทำความสะอาดชั้นลึกเลยนะครับมั่นใจได้ว่าปลอดภัยแน่ๆนะครับต่อมาก็คือความสะดวกครับสะดวกก็คือเป็นขวดขนาดเล็กพกพาง่ายมาพร้อมกับผ้าไมโครไฟเบอร์ที่แถมในชุดนะครับวิธีการใช้งานก็แค่ฉีดลงไปในผ้าครับ อย่างเงี้ยฉีดลงไปนะครับแล้วเราก็นำมาเช็ด อย่าไปฉีดลงไปในตัวอุปกรณ์นะให้ฉีดบนผ้าและนำมาเช็ดนะครับทำความสะอาดนะครับเช็ดไม่ว่าจะเป็นหน้าจอทำความสะอาดนะครับหรืออย่างเช่นในการก็คือตัวนี้ Apple Watch นะครับอย่างนี้เราก็เช็ดได้ทำความสะอาดได้นะครับสะดวกกันในการใช้งานครับพกพาง่ายน้ำหนักเบาด้วยนะครับและสิ่งสำคัญจุดเด่นของเขาเลยก็คือเรื่องของความปลอดภัยนะครับปลอดภัยยังไงเพราะตัวนี้ผลิตจากสารสกัดธรรมชาติ 99.9% มั่นใจได้ว่าปลอดภัยกับผู้ใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ใช้งานผู้ใหญ่ที่แพ้ง่ายหรือเด็กนะครับอันนี้เราบางครั้งเนี่ยเราจะให้สมาร์ทโฟนนะครับแท็บเล็ตให้คุณลูกเล่นนะครับเราก็ต้องหมั่นทำความสะอาดนะครับนำตัว CLEAN เนี่ยไปเช็ดทำความสะอาดได้เลยนะครับและไม่ต้องกังวลเรื่องของกลิ่นนะครับบางคนเนี่ยเวลาใช้งานสารสกัดธรรมชาติแล้วจะพบว่ามีกลิ่นที่อาจจะรุนแรงนะครับต้องบอกว่าทั้งหมดเนี่ยมีให้เลือกถึง4กลิ่นด้วยกันเป็นกลิ่นหอมอ่อนๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกลิ่นมิ้นท์กลิ่นตัวดอกไม้นะครับกลิ่นซากุระและก็กลิ่น cool water นะครับเราเลือกได้ตามความเหมาะสมนะครับพี่ก๊อฟใช้เองแล้วมั่นใจว่าดีจริงนะครับพี่ก๊อฟเลยนำมาจัดจำหน่ายผ่านแฟนเพจ Catch5 นะครับแล้วก็ Catch5 Shop ใน Shopee นะครับสามารถไปกดลิงก์ดูด้านล่างได้ครับก็ทุกคำสั่งซื้อนะครับจะเป็นการร่วมสนับสนุนช่องของเรานะครับในการพัฒนาคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับก็ก่อนจะจากกันไปนะครับอยากขอกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์กด Super Thanks นะครับและกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเราและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch5 ครับ